สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ คลิปนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของ Lamborghini ครับ คราวที่แล้วนะครับเราพูดไปว่า Lamborghini นะครับกำลังมีขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเราพูดเรื่องของเครื่องยนต์ไปแล้ว ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้กัน ไปชมกันเลยครับ Lamborghini รุ่นล่าสุดที่จะเปิดตัวภายในปีนี้นะครับ จะใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Axial Flux เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ที่ทรงพลังอย่างแรงตัวนี้กันครับ Axial Flux Motor นะครับมีชื่อเรียกเล่นๆว่า Pancake Motor จากรูปทรงของมันที่แบนเหมือนกระทะนะครับ มันถูกพัฒนาขึ้นโดย วาย เอ เอส เอ นะครับที่ย่อมาจาก Yokeless and Segmented Armature ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Mercedes-Benz โดยมอเตอร์ทรงแบนของพวกเขานะครับถูกใช้ในซุปเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์หลายรุ่น มอเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับมีความกว้างและแบนกว่ามอเตอร์ไฟฟ้า Radial Flux มาตรฐานที่เราคุ้นเคยนะครับ ซึ่งการที่มันได้ชื่อว่า Axial Flux เนี่ยเพราะว่าเส้นแรงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า Flux ที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านขดลวดนั้น จะมีทิศทางไปทางเดียวกับแกนเพลาของมอเตอร์ครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าทั่วไป ทิศทางของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า จะแตกออกเป็นรัศมีออกจากแกนเพลา จึงเรียกว่า radial flux ครับ อีกจุดหนึ่งที่ต่างกันนะครับ คือมอเตอร์แบบ radial flux หรือว่าแบบมาตรฐานเนี่ยจะพันขดลวดสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่กับส่วนขอบนอก ตรงจุดที่เรียกว่า stator และส่วนที่หมุนคือแกนเพลาส่วนที่เป็นแม่เหล็กเรียกว่าโรเตอร์ซึ่งจะสอดอยู่ระหว่างวงแหวนที่เป็นขดลวดสเตเตอร์ครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ axial flux นะครับจะไม่มีการสอดใส่ใดๆครับ โดยจะวางเรียงกันเป็นชั้นคล้ายกับแฮมเบอร์เกอร์ ชิ้นขดลวด ซึ่งทำหน้าที่เป็นสเตเตอร์หรือส่วนที่อยู่กับที่จะเหมือนกับไส้เนื้อของแฮมเบอร์เกอร์ และส่วนที่เป็นแม่เหล็กถาวร จะประกอบเข้ากับแกนเพลาของมอเตอร์เป็นแผ่นประกบ เหมือนส่วนขนมปังของแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองครับ โดยปกตินะครับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบแพนเค้กจะสามารถสร้างแรงบิดได้น้อยกว่าแบบมาตรฐาน แต่การที่มันมีน้ำหนักเบานะครับทำให้สามารถหมุนรอบสูงได้ดี และยังมีขนาดบางทำให้สามารถนำมาติดตั้งตรงด้านท้ายของเครื่องยนต์สันดาปภายใน ก่อนจะประกบเข้ากับเกียร์คลัตช์คู่ แปด จังหวะได้สบายๆครับ กำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบแพนเค้กใน Lamborghini รุ่นล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดนะครับสูงถึง สามสิบจุดหก กิโลกรัมเมตร แม้จะไม่ชัดเจนว่ามีรูปแบบการทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ วี แปด สูบ twin turbo อย่างไร แต่เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้ซุปเปอร์คาร์ตัวใหม่จากค่ายกระทิงดุมีความทรงพลังอย่างแรงแน่นอนครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกลับมา X-Ray กันได้ใหม่ครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info ครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ